อันนี้ผมมาทำท่อนะครับ คาร์บอนนะครับ แต่มันเหลือง มันลอก ใช้น้ำยา อะซิโตนนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลอก แลกเกอร์ออก แล้วดูมันจะลอกแบบนี้ เดี๋ยวเรามาพ่นใหม่ อะซิโตนเนี่ยมันจะ ระเหยเร็วครับ เหมือนแอลกอฮอล์เลย ดูสีครับ เคฟล่าที่มันเหลืองๆนะครับ เรามาซ่อมได้ แบบนี้ นะครับ ให้ดูตอนลอก อะซิโตนหาซื้อได้ทั่วๆไปครับ ร้านเคมีภัณฑ์ เดี๋ยวเรามาดู ที่ผมใส่ไปแค่นี้ จริงมันต้องถุงใหญ่ๆกว่านี้ เก็บไว้ แล้วอะซิโตนมันจะละลายเร็ว ครับ มันเริ่มทำปฏิกิริยาแล้ว นะครับ เคฟล่า หรือว่าแลกเกอร์ที่ เคฟล่า แลกเกอร์ที่มันเหลืองๆเริ่มร่อนออกแล้วครับ เดี๋ยวเรามา เสร็จแล้วก็มาพ่นใหม่ นี่ครับ ก็ได้จับทิ้งไปแล้วครับ ท่อใบนี้ ซื้อมา 5,000 นิดๆพร้อมคอนะครับ ใส่ MSX นี่ครับ อันนี้ผมเคยขูด เคยเอาขัดแล้วนะครับ พอมันก็จะลอกครับ แต่ไม่รู้ตรงนี้มันจะลอกหรือเปล่า ว่าขูดไปแล้ว นี่ดู ตรงนี้เริ่มลอก คือปกติผมไม่น่าไปลูบออกเลย มันน่าจะลูบแลกเกอร์ออก มันน่าจะไม่ติด เย็นเย็นมือนะครับ เย็นมือ เหมือนแอลกอฮอล์เลย ก็เปลี่ยนเป็นตรงนี้ รูปมันจะด่างตรงนี้ครับ เนี่ยเห็นไหม มันลอก เห็นไหมครับ มันกล้องซูมนะ มันผมขัด มันแหว่งเลย จะรอ เดี๋ยวก็ประมาณชั่วโมงนึง ก็ครึ่งชั่วโมงนะก็มาดูใหม่ จากที่เราลองทำมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองแกะดู ถุงแม่งรั่ว จะได้ยิบหาย นี่ ลอกแล้ว ดูดิ ดูดิ เห็นลอกไหมเห็นลอกไหม แม่งเอ้ยหามุมแสงไม่ได้เลย นี่ไง มันลอกแล้ว เห็นไหม แต่ผมเปลี่ยนถุงแล้ว ได้ถุงมาอีกใบแล้ว รอบนี้ ใหญ่กว่าเดิม ไม่รั่วแน่ๆ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะลองดู อันนี้ผมขอลูบออกก่อนแล้วกัน ลูบออกก่อน ลูบออกก่อน ไอ้เหมือนเคฟล่าด้านเลยปะ เฮ้ย ไอ้ยิบหายแล้วเรซินข้างล่างมันจะลอกไหมเนี่ย หรือมันลอกแต่แลกเกอร์ มันลอกแต่แลกเกอร์ว่ะ ที่เราลอกไปแล้วนะครับนี่ครับบางส่วน แลกเกอร์ที่มันด่างๆตอนแรกๆเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูผมน่าจะถ่ายรูปไว้ ที่มันด่างนะครับ ผมว่ามันทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆเดี๋ยวผมจะลองใส่ถุง ดีๆครับ มาลองทำดูผมว่ามันไม่ยากหรอก แล้วเราก็ไปเคลือบแลกเกอร์หาแลกเกอร์ดีๆถ้าเป็นแลกเกอร์กระป๋องน่าจะเหลืองอีก น่าจะเอาแลกเกอร์แบบรถยนต์เลย 2K อะไรเงี้ย มันหลุดออกมาเลยนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดว่า ไออะซิโตนเนี่ยอะซิโตนเนี่ยมันถึงมันน่าจะ ได้ครับ ดูนะครับ มันเหมือนแค่เลือดด้านไปเลย ต่อไปเนื้อมันจะหลุดหรือเปล่าก็ลองลองดู ที่มันเคลือบแรก นี่ครับ ลองดูลองดู แจม อ่ะเดี๋ยวรอบนี้ ได้ถุงมาดีๆแล้ว เราใส่ไปเลย เห็นไหม อ่ะ ใส่เหมือนเดิม ตอนแรกคิดว่าเคฟล่ามันแตก ดีนะซื้อมาเยอะซื้อมาลิตรหนึ่งกันพลาด แม่งพลาดจริงๆเพราะครั้งแรกทำเป็นครั้งแรกใส่แม่งเยอะเลย ใส่แม่งเยอะเลย อ่ะปิดฝา เสร็จ งัดปากถุงไม่รั่วอะไรเลย ยางรัดเลย มาลองใส่กรรมวิธีเลย ไม่รั่วแล้ว อย่าเล่นแม่ง อย่าเล่นมันเลยรั่วอีกนะ มันจะกัดถุงหรือเปล่า ไม่น่าใช่ อ่ะ มันระเหยเร็วนะครับต้องใส่ถุงนี้แหละ ถ้ามันจะระเหยเร็วมันเป็นทินเนอร์ อ่ะระวังไว้ มันจะระเหยไปเรื่อยๆ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวมาถ่ายดูใหม่ นะครับ มันจะด่าง จะใสๆ นี่จะแบบนี้
ไปให้พี่แปมนะ
นะครับ อันนี้มันเป็นโลโก้ที่ติดไว้ เพจที่มันติดไว้ มันไม่อาจจะไม่โดนแสงแดดหรือว่าอะไร มันไม่เหลืองอ่ะ มันไม่ออก ก็ต้องขูดออก เดี๋ยวผมขูดออกแล้วกัน แล้วก็มา ลงน้ำยาใหม่ เห็นไหมครับ แสงมันอาจจะ นี่อาจจะเห็นนะครับ มันนูนเลย มันเป็นโลโก้ปิด แล้วมันก็ไม่โดนแสงแดด ไม่โดนความร้อนหรือไง มันเลยไม่หลุด อย่างอื่นมันก็หลุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำให้ดูใหม่ เกือบทิ้งไปแล้วใบนี้ มาซ่อมเอง อ่ะ มาใส่ให้ดูใหม่ ใช้ได้เหมือนเคฟล่าด้านเลย <laughs> ไส้นะผมทำใหม่หมดเลยนะครับ ปัญหาคือมันร้อนครับ แล้วมันก็ไหม้ เหลืองไปเลย แตกไปเลย ใบนี้ เยี่ยมใช้ได้ ทดลองครับ จากที่เราใช้น้ำยา ลอกแลกเกอร์ไปแล้วนะครับ หรือว่าลอกเรซินอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองทำดู น้ำนี่ก็เหมือนครับ เราลง แล้ว แลกเกอร์แหละผมว่านะ คิดว่า แล้วเราดูครับ เงาเหมือนเดิม ถ้ามองอย่างนี้ เป็นไง เห็นไหม ก็มีเหลืองบ้าง เพราะว่าน่าจะยังไม่ขัด ถ้าขัดแล้วมันน่าจะเหลือง ไม่เหลือง มันจะไม่เหลือง ดูนะครับ เห็นไหม เห็นลายขึ้นไหม ต่อไป ตรงด้านนี้ ด้านที่มันเป็นโลโก้ ที่มันติดโลโก้ที่ผมบอก ด้านนี้ นะครับ เห็นไหม มันฟ้าเลยเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหม นะ เนี่ย ใต้ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับ แสดงว่า มันยัง มีแลกเกอร์ที่ยังไม่ได้ ตรงนี้ผมขัดไว้นะครับ ตรงนี้ผมขัด ใช้กระดาษทรายขัด ดูนะครับ มันจะออกขาวๆ แล้วก็ออกใสๆแล้ว เห็นไหม แสดงว่ามีอีกชั้นหนึ่งนะครับ ที่ เห็นไหม ตรงนี้ครับผมขัดไว้ ซึ่งยังไม่ได้ลงน้ำยาตอนแรก ที่มีน้ำยาลอกแลกเกอร์ครับ ผมเลยลองดู เฮ้ย มันน่าจะซื้อน้ำยาลอกแลกเกอร์แล้วมันก็น่าจะ ลอกได้เห็นไหม ลองดูครับ ถ้าเกิดเราเคลือบแลกเกอร์มันจะเป็นแบบนี้ อาจจะลายๆหลอกๆตานะ นี่เรามาขัดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาขัดตรงนี้ให้สะอาด แล้วก็ลงแลกเกอร์นะครับ นี่นะ ใสเหมือนเดิม โอเค เดี๋ยวมาดูให้ใหม่ เดี๋ยวทำมาดูให้ใหม่ ทำดูใหม่ มั่วนี่หว่า